สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็เป็นเมนูที่ว่าพี่โยไปหามาเด้อจ้ะนี่ ที่ว่าไปตกเบ็ดมานั่นแหละจ้ะมีเมนูอะไรดึงเนาะน้องแก้มเนี่ย
มีปลาทอดค่ะ มีไก่หันค่ะ มีมะเขือต้มค่ะ มีน้ำพริกค่ะ มีน้ำพริกจิ้มไก่ค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มเลยจ้า
จ้ะวันนี้มากินฝีมือที่ว่าไปลงแรงลงทุนลงกายหาเองเลยเด้อจ้ะนี่ปลาทอด จะอร่อยหรือไม่อร่อยทอดก็ทอดเองนะจ๊ะนี่ <laughs> วันนี้ ลงทุนทำเองทุกอย่างนะจ๊ะทั้งแวะทั้งทอดทั้งอะไรนะจ๊ะน้องแนนก็เพิ่งกลับมาจากตัดอ้อยนะจ๊ะจักวันนี้จักอะไรจักมัดจัก กองเนาะนี่
วันนี้ ได้ 60
60 มัดนะจ๊ะก็300 บาทนะจ๊ะ จะ มากินข้าวกันนะจ๊ะนี่
กินไป
อ้วนต้องเอาข้าวปุ้น
เนาะเดี๋ยวเขาพูด
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวกินให้มันก่อน
มาเด้อจ้ะมากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะนี่ โอ้
อืม
เมนูวันนี้ก็มี ผักมีน้ำพริกนี่แหละจ้ะนี่
หนูจิ้มน้ำพริกไหมเนี่ยทำไมจิ้มแม่ว่า
จิ้มด้วย
ปลาก็เป็น
อ่ะ
ปลาทอดที่พี่โยหามาได้นี่ก็ทอดวันนี้เลยก็เดี๋ยวท่านกับน้องเกมก็จะเอาไปให้พ่อได้ไหมนี่ แบ่งไปให้พ่อได้
เอา
อันนี้ล่ะ
อืม
ช้อน
พร้อม อืม
พี่กาไปไหนมา
มาจันมากินข้าวเด้อนี่
เอาพริกไปไว้พอ
โอ้โห ไก่อร่อย
วันนี้น้องแก้มก็ไม่ได้ไปกับแม่โดยจะจักก็อยู่บ้านอยู่กับยายนี่เลยจ้ะ
มันไก่ หลุดไปไม่มืดดาหลุดถ่วงไปคันเดียว
วันนี้เปลี่ยนจากป่าเนาะนี่
สอง
วันนี้ก็ตัดสองเจ้าด้วยจ้ะ เจ้าละ200ใช่ไหม รอบเช้าจักร้อย
รอบเช้า290มัด
ตีไปเกือบ200เลยนะจ๊ะแล้วก็รอบบ่ายอีก200ใช่ไหม
ยังเขาเอาอันนี้เขาเอา600มัด
อ๋อ
ไปตัดไว้เฉย
เราที่ว่า200ที่ว่าใครจะเอา200อะไร
ๆไหน
จ่ายนี่ไม่บอกว่า จะตัดของใครอีก200
บอกว่า550สงสัยฟังผิดหรอวะ เดี๋ยวพอมาถึงก็จะของบอกเอา600ไปเรื่อยว่ะ เนี่ยตรงบ้านหลังเนี่ย ของยายแวนนี่เขาทำใหม่ไหมล่ะ
ใกล้ๆบ้านนี่นะ
เป็นทางแยก อันนี้ทางไปคุ้มเก่าไหมล่ะเรามีซอยแยกมาเนี่ย
ไปย้อนจากนู้นมาอีก
กลับมาจะถึง บ่ายโมงพอดีนั่งรอเจ้าของเขามาจ่ายตังค์ มาตัดนี่แหละคนละสองกอง เอามือยิบเลยมือยิบแผ่นเดี๋ยวจะตก
ปลาทอดนี่ก็พี่โยตาวเกลือพอดีเลยจะ กินแบบว่า ได้เลยอ่ะ
ทำตัดหัวแบบนี้แล้วก็ทอดเกี๊ยวทำเดียวเดียวอร่อยลองทำดูเลย ลองทอดมันเช้า
ไม่มีเวลาทำให้หนังทำคนเดียวได้นะจ๊ะ
นั่นเลย
เอาไปแวะ ใส่แวะปรุงแล้วก็ทอดเอาเลย จะไม่มีเวลาตากแดดจะใครจะตากให้หาให้ดูให้ ป่าลืมอะไรป่าลืมแก้วเลย
ลืมแก้ว ไปเอาอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ
เอากินอีกก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเอาให้ป้า ปลาตะเพียนทอดตัวใหญ่นี่ก็อร่อยดีด้วยจ้ะนี่
และตอนสายทิ้งจะดู
กินได้เลยจ้ะ
ผมแม่เปียกอาบน้ำหัวมามาที่
มาก
เดี๋ยวนั่งค่ะ
ปลาทอดกินกับพริกป่นนี่เข้ากันด้วยจ้ะนี่ น้ำพริกปลาป่น กับปลาทอดกับกรอบนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้พี่โยก็ไม่ได้กินข้าวหมดวันเลยจ้ะ ก็ตอนเช้าก็ซื้อขนมปังไปชิ้นนึงนะจ๊ะแล้วก็ น้องนิ้งก็เอาพวกผลไม้พุทรา แล้วก็ต้มโอไปให้นะจ๊ะ จะกินพุทรากับต้มโอเลยแต่ว่าเขานี่เพิ่งได้กินข้าวเย็นนี่แหละจ้ะเป็นครั้งแรกของวันนี้
พอน้องแก้มไปตัดอ้อยกับบนจะไปสูบกินได้เขาไปกินไม่ดอกว่ะ สุกี้จะห่อไปเผื่อ
ก็ ถ้าไม่ได้นั่นก็จะโทรให้น้องนิ้ง ซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้ออะไรไปให้แล้วก็จะ พอดีไม่นึกหิวนะจ๊ะ
เพลินนะ ตกเบ็ดได้ปลาเพลิน
เดิน ตกคนเดียวจนหัวหมุน
ตกจากกัน
ตีคันเท่าเดิมเลย
มันเป็นคอมิกก็คือคัน
อ๋อ ต้นคันขนาดปลามาขนาดนี้ลูก
ถามป่าอยู่ป่าอย่าปลาทูไหม
เนี่ย เป็นกิโลแล้วเนี่ย
เรียกว่าทู่
ปลาที
มีข้าง
ให้น้องแก้มให้เป็นกำลังใจก็ไม่ยอมไปเว้ย
ปลาที่กี่ครั้ง
หลายครั้ง
ว้าวคนเดียวไม่ทันก็ต้องปล่อยไว้ไง
ตัวสุดท้ายก็เป็นปลาสร้อยเลยปิดงาน
อืมใช่ไหม
ลำมืดเยอะไหมล่ะ
ลำน่ะเรือหลาย
ว่า เขาผสมไปหลายแล้ว
ไม่หมายถึงอันที่ว่าในถุงอะเหลือแต่ว่าอันนั้นอะใช้หมดนั่นแหละ หมดลำก็เลยกลับ ดาฝนตกดา เดี๋ยวพี่โยจะให้ ตังพอน้องแก้มไปซื้ออาหารจะเพื่อ น้องแก้มอยากไปตกไปอะไรก็จะได้เพราะว่าพี่โยใช้ไปหมดแล้วของพ่อน้องแก้ม สั่งปลาไอ้สั่งไก่ใครมานี่
ไก่หนูจะรู้เปล่า
ครึ่งตัว
ถึงตัวค่ะ
อะไร
เท่าไรครึ่งตัวเท่าไร
90ตัวละ180
เดี๋ยวนี้ก็แพงนะแต่ก่อนตัวละ120ตัวละ130
สูงสุด150อ่ะ
อันนี้กลายเป็น190แล้ว
180
เอ้า โห
แล้วนี่เพื่อ น้องแก้มอยากเอาไปให้พ่อก็แบ่งไปเด้อ ยังว่าช่วงนี้ร้อนอ้าวนะจ๊ะ ง่ายฝนตกแต่ก็ตกไม่แรงนะจ๊ะเนี่ยยังว่ากว่าฝนตก ใส่น้องแนนก็ทีมงานตัดอ้อยจนจะเนี่ย
ตกจากฝนเลยเย็นดี ตอนเที่ยงเลยร้อนสุดๆเลยอ่ะ
ฝนตกมาก็ดีแต่ว่ากว่า ก็จะฟ้านี่เดี๋ยว
พ่อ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 
ไปทางป่าอ้อยน่ะไม่ตกนะป่าอ้อยนั่นที่ไปไกลน่ะ พอมาถึงนี่ตก
โอ้มะเขือซึ่งมีเน่าด้วยจ้ะ มะเขือต้มกับหวานดีจ้ะ
มาตกตอนมาถึงป่าบ้านเองนี่น่ะ
ฝนตกไม่ค่อยเท่าไรแต่ไอ้ความเปียกไม่ได้กลัวจะกลัวเรื่องฟ้าจะแรงอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็เล่นมาเหนื่อยนี่หิวเข่าเนี่ย ปลาตกปลามาใช้พลังงานเยอะเลยหิวเข่า
อืม
เจ็บไหม
อันนี้
เยอะเลย
อันนี้คือแบบนี้
เอาไป
มันเยอะไป <laughs> เดี๋ยวทำให้พ่อคอยผืนนะจ๊ะ เดี๋ยวคิดว่าเมื่อก่อนจะได้ตาย
ไปเอาแก้วมามันจะถูกแป๊บเดียวมะเขือคิวก็แก้ว
มะเขือใหญ่หวานแต่ไม่เคยกิน
มะเขือหวานเขือหรือว่า
อันนี้มันเน่า มันมีรอยเน่าหนอนแล้ว นี่แหละจ้ะวันเสาร์วันอาทิตย์พี่โยก็มีเวลาไปนั่นนี่ก็ถ่ายทำอันนู่นอันนี้ไปนะจ๊ะแต่ว่า ถ้าช่วงไหนที่ว่าทำงานก็ส่วนมากก็เป็นแค่ ทำกับข้าวทำอะไรกินกันนะจ๊ะ บางทีกับข้าวก็เป็นเมนูเดิมๆเนี่ยจ้ะ ก็ อาจจะไม่ได้ถ่ายทำการวิธีการทำให้ดูนะจ๊ะเพราะว่าก็ถ่ายบ่อยอะไรเงี้ยจ้ะ ที่ก็มานั่งกินพูดคุยกันนี่แหละจ้ะ ถ้าช่วงไหนที่แบบเป็นพวกปลาทอดอาหารแห้งนี่พี่โยก็จะขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะเพราะว่าจับนั่นเลย
ไปโรงเรียนไหมลูก ไปสิคะเขาไปมีน้องคนหนึ่งนะบอกว่าเขาหยุดว่ะ
ใครหยุด ใครบอก
น้องตะหวาน
น้องอยากหยุดเลยบอกหยุดเนี่ย
รู้จักไหมน้องตะหวานน่ะ อยู่ของมาเวลป่ะ
อยู่ห้องคุณอ่อยรู้ของคุณ
บอกหลังบอกยายยายครูก็ให้หยุดให้หนูหยุด4 วันนะ เลยยายมาถาม นักเรียนเขาหยุดไหมล่ะ ไม่เห็นหยุดนะว่าครูก็ไม่ได้ไลน์มาบอก
เราจะให้หยุดอะไรนานแต่4 วันเขาไม่เคยมีหรอก
สงสัยอยากหยุดเด็กอยากหยุด
น้องเป็นไข่ด้วยน่ะ น้องใส่เบสไหม
ยายน้องมาถามแม่
ไม่ใช่ยายน้องชอบใส่เบสจัง
เขาใส่ติดอะลูก
ฮะ ถ้าใส่จนติดเลย เลยสอบใส่เบส
พี่โยกับเออถอดจนหมดเลยจ้ะ ไม่ลืมไปว่าน่าจะแบ่งใบทอดเป็นหลังดา
อึบอึบก่อน
แต่วันนี้แม่ตัดอ้อยเนาะ ยายน้องนะ ยายน้องเลยมาถามแม่
หนูคืออยากจะเป็นแม่
ปลาทอด ตกเองทอดเอง
อร่อย
แวะขี่เองอร่อยเองเลยจ้ะ วันนี้ เมนูกับข้าวนี่พี่โย ลงมือทำหมดทุกอย่างเลยจ้ะต้มผักดาทอดปลาดา
อร่อยอ่ะ ไก่ ไก่มันเหมือนไก่ย่างเลยอ่ะ
ฮะ
มันเป็นไก่หมุน มันเหมือนไก่ย่างเลย
ก็ไก่ย่าง
ค่ะ
ถ้าหมู
ก็แปลว่าหมูย่างสิ อันนี้มีคอไหม ดูสิ ชอบกินคอไก่
ทอดไม่ทำอะไรอย่างไรได้ปลาตัวใหญ่ ทำซูชิอ่ะ
เวลาทำขี้เกียจค่ะ
ปลาตัวใหญ่มีจมูก ทำปลาหลาดพริกได้ด้วย
ทำได้อ่ะ
ทำได้หลายเมนูแหละแต่มันไม่มีเวลา
นั่นไง
ต้มปลา
แค่นี้ก็มืดค่ำเลย
อุ๊
อืม อร่อยจัง
มีอีกไหมปลาหน้าตาไม่ชอบ
อืม อืม
หนูต้องเคี่ยวกลางแรกๆนะ
นะ แม่บอกว่าเคี่ยวกลางแหลกๆ ไม่กิน
ทำไม
ไม่ค่อยชอบกลาง
เอ้า ไม่ชอบกลางหนูก็แบะ
แวะไป หรือว่ามันกินคอไก่หรือ
ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วจ้ะเนี่ยปลาทอดนี่ก็อร่อยจริงๆนะจ๊ะเนี่ย
มันคอไก่ใช่ไหม
เรียกว่าแกงยอฝีมือตัวเองนะจ๊ะ
มันกินได้ทั้งกลาง
อืม
เสริมแคลเซียม
เขาไม่จะเสริมกระดูก
ก็เสริมกระดูกกันเดียวเสริมแคลเซียมให้กระดูกไง กระดูกปลา
เติมความฉลาดด้วยนะคะ
เขาไม่จะกล้า
กินปลา
หนูจะได้ฉลาดฉลาด ฉลาดไหม <laughs> เหรอ
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ ก็พามานั่งกินข้าวกับปลาทอดผักต้มนะจ๊ะ ปลานี่ก็เป็นฝีมือที่พี่โยไปหามา แล้วก็มาทอดมาทำเองนะจ๊ะ โยก็ทอดหลายลืมไป แต่ว่าก็เดี๋ยวมีน้องนิ้งก็ลูกๆหลานๆก็ยังอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้แบ่งกันกินไปนะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้า ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า